พี่พี่ชื่อแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวก่อน คุณไพรัตน์ คุณไพรัตน์เชิญ
ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่
ถาม เหรอ
พูดไม่ค่อย
อ่ะ
คือ
เป็น
แล้วรู้สึกยังไงฝากฝากเอาขายบริการเป็นยังไงบ้าง
พูดไม่เก่ง รู้สึก รู้สึกมีความสุขที่เจอคุณแม่นะคะคนสวยวันนี้ดีใจจริงๆได้เจอคุณแม่
อ๋อขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ
บริการดี
นะคะบริการดี
แล้วบริการเราเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีอะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะแล้ววันนี้มาขายอะไรคะ
สุดยอดค่ะ คอนโดค่ะ
ค่ะที่ไหนคะ
ค่ะ ที่ศุภาลัยอะค่ะ
อืมที่ไหนศุภาลัยสาขาที่ไหนคะ
ศุภาลัย
ศุภาลัยอโศก
วันนี้ ไม่ใช่อโศกเออ
ศุภาลัยอโศกค่ะค่ะค่ะ
อโศกครับนะก็บริการดีครับ
อ่ากี่ เหรอคะค่ะแล้วค่ะประทับใจใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ประทับใจฮะ
อ่าแล้ววันหลังจะมาใช้บริการอีกนะคะนะ
วันหลังจะมาใช้บริการ บ่อยๆค่ะค่ะ
แต่ถ้าอยากคิดแบบดีก็ก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้าไม่คิดแบบก็ดีเหมือนกัน
ลดให้แล้วครึ่งหนึ่ง
<laughs> คิดแบบบำรุงรัฐบาลหน่อย
เพราะ เพราะว่าไม่เคยไม่เคยขาย
ไม่เคยเจอ
บำรุงรัฐบาลหน่อย
ขายไปตั้ง
ไม่เคยเจอ
หลายหลายยูนิตแล้ว
อ่าน่ะเราเราพลเมืองที่ดี
นะ
อ่าช่วยเหลือรัฐบาลหน่อยเพราะเอามาก็ส่งรัฐบาลหมด
ไม่เรา ผมเสียไปเยอะแล้วนะเออ
อ่าค่ะ อ่า
เออเสียไปเยอะแล้ว
ไม่เพราะเราทำการค้าเราก็ต้อง
รัฐบาลต้องใช้เงิน เราบำรุงรัฐบาลหน่อยค่ะค่ะค่ะ
ส่งส่งรัฐบาลอยู่แล้ว
คนละครึ่งคนละครึ่งเลยลดลดให้คุณแม่
อ่า
มัน
ไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อเหรอฮะค่ะอ๋อ
มันไม่ได้ครึ่งอ่ะเพราะนั้นผม
เพราะเราเอามาเราไม่ได้เก็บไว้เองนะส่งหมดค่ะ
เหมือนกันเนี่ย
ค่ะเดี๋ยววันหลังมีอะไรช่วยแนะนำลูกค้ามาอีกนะคะ
ก็มีอีกหลายแปลงก็จะขายเหมือนกันแต่
ทั้งของที่ตัวเองด้วยค่ะ
ต้องสงสัยเรื่องแบกต้องคุยนานหน่อยละ
อ่าน่ะ แวดเราไม่ได้เข้าพกเข้าห่อนะส่งหมดทุกบาททุกสตางค์เอาน่ะบำรุงหลวงหน่อย
ไม่คือคือ เราที่เคยผ่านผ่านมาเลี้ยงคนเองไง
อืมอ๋อของเขาไม่ได้ทำแบบรูปบริษัทแล้วเขาเขาไม่ได้ส่ง
เออ อืม
ของเราส่ง <laughs> ค่ะ
บริการดีวันหลังจะแนะนำลูกค้ามาให้ มีคนซื้อคนขายจะแนะนำมา
ได้ค่ะค่ะช่วยแนะนำลูกค้ามาด้วยนะคะค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
สวัสดี